ทุกคนครับดูครับไข่ผมเริ่มดำแล้วนะครับ เมื่อไข่มันดำได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็เอาไปจุ่มน้ำเลยครับทุกคนเราจะจุ่มเลยครับ ดูกันพร้อมๆกันนะครับ ทุกคน ต้องหย่อนลงไปเบาๆนะ สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วครับป๊อปกุหลาบไฟ Channel แล้ววันนี้ผมก็มาพร้อมกับนี่ครับทุกคนไข่ไก่แบบด้าน ไข่ไก่นะครับ วันนี้เห็นจำนวนเยอะขนาดนี้ แต่ว่า ผมจะใช้แค่ฟองเดียวนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนมาดูไข่คริสตัลกันนะครับ ซึ่งผมได้ดูจากคลิปคลิปหนึ่งนะครับใน YouTube แล้วก็เห็นว่ามันเจ๋งอ่ะมันสุดยอดครับ ก็เลยอยากจะ ทดลองมาทำด้วยตัวเองดูว่ามันเป็นอย่างที่ในคลิปเขาทำให้ผมดูหรือไม่ วิธีการก็ไม่ยากครับ แค่2ขั้นตอนเองครับ ลนไฟครับเอาไข่ไก่ไปลนไฟแล้วก็เอาไปจุ่มน้ำแค่นั้นก็จะได้ไข่คริสตัลแล้วครับ ดูครับไปเลย เอาไข่นะครับ ลนไฟให้มันดำนะครับ ลนหรือว่าเผาก็ได้ครับทุกคน แต้มแต้มแต้มเผาจิ้มเผาจิ้มเผา ดำไหมโอ้ยไข่เริ่มดำแล้วครับ ทุกคนครับดูครับไข่ผมเริ่มดำแล้วนะครับ ต้องให้ดำไม่เมี่ยมเลยครับทุกคน เมื่อไข่มันดำได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็เอาไปจุ่มน้ำเลยครับทุกคนเราจะจุ่มเลยครับ ดูกันพร้อมๆกันนะครับ ทุกคน ต้องหย่อนลงไปเบาๆนะ เดี๋ยวไข่จะแตก หู หูเป็นไข่คริสตัลจริงด้วย เห็นไหมครับทุกคน สวยงามมากเลยครับ ก็ดูจากด้านบนได้เลยครับ นี่ครับต้องดูในน้ำครับ เหมือนมีอะไร ใสๆเหมือนแก้วมันเคลือบอยู่ โอ้เป็นคริสตัลจริงด้วยครับ ใสกิ้งเลยครับ ดูครับทุกคน สวยงามมากเลยครับทุกคน ดูครับแต่ว่าไอ้ตะกอนสีดำที่มันลอยอยู่บนผิวน้ำน่าจะเป็นผงของควันไฟเมื่อกี้ครับ น่าจะหลุด ขึ้นมานะ ประมาณนั้นนะครับทุกคน นะครับ ก็ถือว่าโอเคครับเป็นไข่คริสตัลจริงด้วยครับแต่ ยกขึ้นมาโอ้ยยังดำเหมือนเดิมเลยครับทุกคน พอยกขึ้นมาดำครับใส่ลงไปใหม่ใส่ในน้ำ เป็นคริสตัลครับ อู้สวยงามครับ เดี๋ยวเรามาตอกดู ข้างในนะครับว่าไข่โดนความร้อนแล้วมันเป็นยังไงบ้างครับ แม่ก่อจาน นะครับ เดี๋ยวเรามาตอกกันดูนะครับ นี่คือไข่ธรรมดาไข่ทั่วไปที่เราใช้ทอดใช้ต้มนี่แหละครับ แต่นี่เป็นไข่ดิบ เลยตอกยากเลย โอ้เกือบสุกเลยครับทุกคน ก็คือไข่ทั่วไปเนี่ยครับแต่ว่ามันโดนความร้อนไข่ขาวก็เริ่มจะ ก่อตัวขึ้นมันเหมือนใกล้ๆจะเป็นอะไรนะเป็นยางบอลใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราลองเอาเปลือก ของไข่ไปใส่ในน้ำดูนะครับว่ายังเป็น คริสตัลอยู่หรือไม่ เดี๋ยวนะแป๊บนึง เอานี่ออกก่อน ปึ๊บใส่ลงไปดูด้านล่างนะครับดูด้านล่าง
ยังเป็นยังเป็นอยู่
โอ้ โหยังเป็นอยู่ครับมันเหมือนกับว่ามันมีแก้วใสๆครอบของไข่อยู่นะครับ มันเป็นเฉพาะที่ผิวเปลือกของไข่นะครับ อย่าถามผมนะครับว่า มันเกิดจากอะไรเพราะผมก็ไม่รู้จริงๆผมเห็นการทดลองแล้ว ก็อยากมาทดลองด้วยตัวเอง คือเราต้องเห็นด้วยตาครับสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะครับผมต้องทำด้วยตัวเองถึงจะเชื่อนะครับก็ สำหรับคลิปนี้การทดลองก็ ประสบความสำเร็จนะครับเป็นไปด้วยความเรียบร้อยแล้วก็เห็นผลได้ชัดครับว่าเป็นจริงครับ ไข่ไก่เอามาลนไฟแล้วก็จุ่มน้ำ จะกลายเป็นไข่คริสตัลครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าเพื่อนๆท่านใดอยากให้ผมทดลองอะไรเกี่ยวกับไข่นะครับคอมเมนต์มาบอกล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย